สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะคะ สามารถจะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ แม่หมอมี อ่า e -book ขายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติและเหตุการณ์สำคัญในอนาคตเนาะก็ขายในเว็บ Marketplace เอ่อเว็บเว็บ Market นะคะเว็บ Market ก็เดี๋ยวแม่หมอจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครสนใจอยากจะไปสั่งซื้อก็สั่งได้นะคะ เป็น เป็นการแจ้งเตือนในเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นโดยที่ แม่หมอเห็นจากดวงตาทิพย์และการถอดจิตตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถไปสนับสนุนได้นะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ทีนี้เรามา เรามาดูดูกันดีกว่าว่าคนลัคนาราศีมังกร ในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อ๋อ The Judgment น่าจะเป็นเดือนแห่งการจบสิ้นวิบากกรรม จบสิ้นบ่วงกรรม เป็นเดือนแห่งการตัดสินนะ ตัดสิน ตัดสินว่าคุณ คุณได้จบกรรมแล้ว คุณได้ผ่านบททดสอบที่หนักหน่วงมาแล้วเนาะ ส่วนใหญ่นะไพ่ The Judgment ขึ้นเนี่ยมักจะบ่งบอกว่าคนคนนั้นน่ะเจออะไรที่หนักหน่วงและถาโถมอย่างมากมาย มันเหมือนกับคนเราเพิ่งหลุดพ้นจากนรกภูมิอะแล้วเพิ่งถูกพิพากษาจากท่านยมบาลว่าอ่ะเจ้าได้ชดใช้กรรมจนหมดแล้วนะ จากนี้ไปก็สามารถที่จะไปสู่อ่าภพภูมิอื่นที่ดีขึ้นหรือหลุดพ้นจากกรรมทั้งปวงได้ ลักษณะเหมือนวันพิพากษา เอ่อวันพิพากษาก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นอะก่อนหน้านั้นในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย คุณได้เจอเจอเรื่องราวที่มันถาโถมเรื่องราวที่มันหนักหน่วงในชีวิตอย่างมากหรือจะเป็น บททดสอบจาก องค์ของคุณก็แล้วแต่หรือกรรมวิบากกรรมเก่าของคุณก็แล้วแต่นะล้วนแล้วแต่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณได้รับการประกาศว่าจบสิ้นแล้วนะเห็นไหมผู้คนลุกขึ้นมาร้องชัยโยในที่สุดฉันก็จบกรรมแล้วในเดือนนี้อ่า ก็ยินดีด้วยนะคะที่เราสิ้นสุดบ่วงกรรมหนักๆแล้วนะคะหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามันเหมือนกับคุณได้ อ่าคุณได้หลุดพ้นจาก จากชะตาที่เลวร้ายนะที่ผ่านมาได้เออ The Justice เห็นไหมใครที่ก่อนหน้านั้นมีในเรื่องของคดีความหรือมีในเรื่องของอ่า เหตุอื่นๆที่มีกรณีพิพากษาอะไรกับคนอื่นก็แล้วแต่นะในเดือนนี้คดีอาจจะจบสิ้นนะแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะด้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของชะตาเรื่องของบ่วงกรรมก็อย่างที่บอกว่าได้รับการพิพากษาเรียบร้อยแล้วว่าคุณจบบ่วงกรรมแล้วเนาะอืมก็ต้องยินดีกับคุณล่วงหน้าตรงนี้แหละค่ะ อ๋อเก้าเหรียญใครที่ใครที่มีการฟ้องร้องไม่ว่าจะเป็นฟ้องร้องเรื่องเรื่องการโกงมิจฉาชีพฟ้องร้องเรื่องการงานฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์จะชนะคดีความและมีเกณฑ์จะได้เงินกลับมาด้วยนะคะ อืมได้เงินกลับมาด้วยเดือนนี้โอ้โหเดือนนี้มีแต่การเริ่มต้นมีแต่การปลดปล่อยวิบากกรรมมีแต่การจบสิ้นกรรมเก่าอะเดอะฟูเห็นไหมคุณได้รับอิสรภาพแล้ว มันเหมือนก่อนหน้านั้นคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่ โดน กักขังโดนหน่วงเหนี่ยวหรือโดน ภาระผูกพันอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตแบบอิสระอย่างที่คุณต้องการได้อะเฮ้ยบางคนอยากจะมีครอบครัวของตัวเองแต่แต่ติดพันธะแบบต้องดูแลลูกหลานอีกเยอะลูกหลานไม่ให้แต่งอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปเมืองนอกก็ไปไม่ได้อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้มันเหมือนกับ มีอะไรที่เป็นภาระผูกพันผูกมัดคุณเอาไว้อยู่อะค่ะทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ดังใจชอบหรือดังใจหวัง แต่ในเดือนนี้แม่หมอมองว่าคุณได้รับอิสระตรงนั้นนะมันเหมือนปลดเปลื้องพันธนาการปลดภาระปลดภาระที่หนักหน่วงของคุณนะคะจากนี้ไปคุณมีชีวิตที่อิสระบางคนอยู่ในรูปของคดีความมาเป็นโอ้โหห้าหกเจ็ดปีในที่สุดก็จบสิ้นจบสิ้นแล้ว ได้หลุดพ้นได้หลุดพ้นจากภาระที่หนักอึ้งได้หลุดพ้นจากคดีความต่างๆนะคะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีแต่ก็อย่างที่บอกว่าคนที่มีคดีความอยู่คุณมีเกณฑ์ชนะชนะคดีความแล้วมีเกณฑ์ได้เงินก้อนกลับมาด้วยนะคะเงินก้อนนี้ก็ทำให้คุณอยู่ได้สุขสบายเลยแหละ อืมเห็นไหมสิบไม้เท้าเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่เป็นผู้แบกรับภาระของครอบครัวอยู่ไหมเป็นผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วคุณแบกรับทุกๆอย่างแบกรับกิจการ แบกรับเกี่ยวกับลูกหลานนะในเดือนนี้ถ้าคุณเป็นผู้ จัดการมรดกคุณอาจจะได้แบ่งมรดกจนเรียบร้อยนะคะถ้าคุณมีมรดกทรัพย์สินต่างๆก็น่าจะได้รับมรดกเรียบร้อยถ้าใครมีการฟ้องร้องหย่าฟ้องร้องกิจการฟ้องร้องที่ดินฟ้องร้องอะไรก็แล้วแต่เดือนนี้จะชนะนะคะแล้วก็จะได้ทรัพย์สินมาจะได้เงินทองมาจะได้มีชีวิตที่อิสระทีนี้แหละโบยบินเต็มที่เลยนะกางปีกได้เลยอืม หนึ่งดามันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้อ่าแม่หมอมองว่าหลายๆคนน่ะหลายๆคนอย่างที่บอกว่าเอ้ยคุณ อาจจะอยากจะไปสร้างบ้านที่อื่นอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งเป็นของตัวเองก่อนหน้านั้นอาจจะติด ติดคนโน้นติดสามีติดลูกติดหลานติดอะไรก็ไม่รู้ไม่สามารถที่จะทำเองได้ไม่สามารถที่จะไปซื้อที่ทำอะไรได้จะย้ายไปก็ติดสามีไม่ไปจะย้ายไปก็ติดพ่อไม่ไปติดแม่ไม่ไปติดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แต่เดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะไปแล้วคุณอยากจะมีบ้านของตัวเองสักหลังนึงอยากจะอพยพ หนีภัยธรรมชาติก็แล้วแต่นะอย่างที่แม่หมอว่าในปีนี้ภัยธรรมชาติค่อนข้างจะรุนแรงนะโดยเฉพาะพายุใหญ่ที่แม่หมอเคยเห็นนะมันยังไม่เกิดนะแต่ก็น่าจะเกิดเร็วๆนี้แหละ ที่กิ่งลิ้นจี่กิ่งใหญ่ๆอ่ะมันพัดปลิวไปได้อ่ะมันพายุหนักนะแม่หมอว่าโอ้โห คล้ายๆกับทอร์นาโดเลยอ่ะ ไม่ไต้ฝุ่นก็ทอร์นาโดเนี่ยแต่มันเป็นที่เมืองไทยไงมันไม่ใช่ต่างประเทศ ก็ระมัดระวังในปีนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายหรือไปได้ไปปลูกบ้านได้ไปในที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่ได้สร้างบ้านใหม่นะคะสร้างบ้านหลังใหม่ได้สำเร็จและมีเกณฑ์อาจจะได้แต่งงานใหม่มีครอบครัวใหม่ตามใจที่คุณปรารถนาก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านั้นจะแต่งงานใหม่ก็ภาระเยอะเหลือเกินแต่งไม่ได้แต่ตอนเนี้ยน่าจะแต่งได้แล้วนะคะแม่หมอว่าคุณสามารถที่จะมีอิสระแล้วคุณสามารถที่จะมีครอบครัวของคุณเองได้แล้วอะค่ะคุณสามารถที่จะปลดปล่อยลูกหลานของคุณน่ะเขาสามารถที่จะยืนหยัดด้วยลำแข้งของเขาเองได้แล้วคุณไม่ต้องไปประคบประงมเขาแล้วอะประมาณนั้นนะ เออในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์อาจจะไปสร้างบ้านหลังใหม่ไปมีครอบครัวใหม่ของคุณเพราะคุณตัดสินใจแล้วคุณอยากจะทำตรงนั้นซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่จริงๆแล้วคุณ คุณต้องการมานานแล้วอะแต่มันยังไม่มีโอกาสมันยังไม่ถึงเวลาแต่วันนี้แม่หมอว่ามันถึงเวลาของคุณแล้วคุณสามารถที่จะทำได้นะบางคนอาจจะได้สร้างบ้านบางคนอาจจะได้แต่งงานมีครอบครัวใหม่นะคะ บางคนก็เหมือนกับว่าได้หย่าร้างอะหย่าร้างกับ อ่ากับคนเก่าเป็นที่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการแบ่งทรัพย์สินมรดกกันเรียบร้อยแล้วคุณก็อาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อ่ากับคู่รักคนใหม่ของคุณก็ได้นะคะมีเกณฑ์เนี่ยการสิ้นสุดการทะเลาะกันสิ้นสุดการมีปัญหากันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองเรื่องของกิจการก็แล้วแต่เนาะ หลายๆคนนะคะหลายๆคน เอ่อก่อนหน้านั้นแม่หมอมองว่าอาจจะมีการทะเลาะกันทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นใน เครือญาติหรือว่าในที่ทำงานก็แล้วแต่นะแล้วคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะออกจากออกจากที่ทำงานหรือออกจากจุดจุดนั้นนะคะแล้วออกมาเริ่มต้นงานอิสระงานฟรีแลนซ์ของตัวเองก็ได้นะ ถามว่าทำแล้วประสบความสำเร็จไหมมันตามมาด้วยสี่ไม้เท้างานฟรีแลนซ์ที่คุณจะทำมันประสบความสำเร็จ แม้ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยแต่ความเหน็ดเหนื่อยนะมันก็คุ้มค่านะคะมันประสบความสำเร็จ หรือโครงการใดๆที่คุณทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วมันมีปัญหาน่ะในเดือนเนี้ยคาดว่าจะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ เขาบอกว่าสุขภาพของคุณนะคุณต้องระมัดระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภัยธรรมชาติอย่างที่บอกว่าถ้าที่ที่ของอยู่มันมีภัยเรื่องของน้ำเนี่ยเขาเตือนในเรื่องของน้ำถ้ามันจะมีภัยเรื่องของน้ำหรือระมัดระวังการที่การเมืองอาจจะรุนแรงไปจนถึงขั้น อาจจะมีการสู้รบกันได้นะคะสู้รบกัน อ่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นที่ที่ของคุณอยู่อาจจะไม่ปลอดภัยแต่ไพ่เขาบอกว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจที่จะอพยพครอบครัวของคุณออกจากที่ตรงนั้นนะคะแล้วมาอยู่ในที่ปลอดภัยได้เนาะ อ่า อ่าก็เข้าใจว่าการเมืองประเทศไทยจากนี้ไปมันก็ร้อนแรงนะคะไม่ว่าจะในการเมืองในในในกรุงเทพมหานครเองหรือต่างจังหวัดก็จะมีการประท้วงเลยค่ะรวมไปถึงตรง ระหว่างไทยกับเขมรนะมันก็ยังไม่จบเนาะแต่มันอาจจะมีการปะทะหรือรวมไปถึงเหตุไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวก็ดีน้ำท่วมก็ดีเขาบอกว่าที่ที่คุณอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ปลอดภัยเขาก็บอกว่าให้คุณขยับโยกย้ายออกมาหรือว่ายกของขึ้นที่สูงน่าจะปลอดภัยกว่านะเนี่ยไพ่ก็เตือนมาแบบนี้เนาะ ถ้าเขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณทำงานหนักมาแทบจะทั้งชีวิตแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อนนะคะจะได้ถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้ชีวิตที่เหลือของคุณนะบ้านปลายชีวิตที่เหลือของคุณนะอย่างมีอิสระอย่างมีความสุขได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นผู้ตัดสินใจเองนะคะว่าคุณ คุณจะตัดสินใจเลือกตรงนี้ไหมถ้าคุณไม่คุณจะยังคงแบกรับภาระอยู่กับลูกหลานของคุณอันนั้นคุณก็มีสิทธิ์เลือกได้แต่คุณก็ยังอยู่ในความเหน็ดเหนื่อยอยู่เนาะแต่ทั้งนี้แม่หมอมองว่าในเดือนนี้คุณอาจจะตัดสินใจเลือกที่จะ ไปมีครอบครัวใหม่ไปมีครอบครัวใหม่แล้วอยู่อย่างมีความสุขหรือการออกจากงานเดิมงานเดิมของคุณแม่หมอมองว่างานมันเหนื่อยเหนื่อยอะงานมันมีแต่การทะเลาะกันแล้วก็มีแต่ปัญหามีแต่ ทำงานหนักแต่ค่าผลตอบแทนอะมันได้ไม่เพียงพอหลายๆคนน่ะอาจจะออกมาทำอาชีพอิสระหรือมีอาชีพอิสระอยู่แล้วณเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะเพราะว่าแม่หมอมองว่างานอาชีพอิสระที่คุณทำหรืองานใหม่ที่คุณทำหรือโครงการใดๆที่คุณทำเอาไว้ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนพอได้เงินก้อนมาคุณก็มีเกณฑ์จะเอาเงินตัวนี้ไปตั้งหลักปักฐานใหม่มีชีวิตครอบครัวใหม่สร้างบ้านหลังใหม่ได้อะ สุขภาพเขาบอกว่าคุณอะทำงานเหนื่อยมากเลยหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะหาเวลาพักผ่อนเยอะๆไปอะไรเวลาพักร้อนไปท่องเที่ยวไปอะไรบ้างนะคะอย่าเครียดจนเกินไปนะ อืมเก้าไม้เท้าเห็นไหม คือมันอยู่ในเดือนแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของคุณระหว่างการอยู่จุดเดิมแบกรับภาระจุดเดิมกับการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแล้วไปตั้งต้นชีวิตตัวเองใหม่กับใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าคุณหมายปองเขามานานแล้วนะคะอ่าตรงนี้คุณยังรู้สึกยังรู้สึก ห้าสิบห้าสิบอยู่ใช่ไหมแต่แม่บอกว่าเชื่อว่าในที่สุดแล้วคุณจะตัดสินใจได้นะคุณจะตัดสินใจได้ คือคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะไปคุณก็ยังห่วงห่วงห่วงมีห่วงอยู่แต่แค่แม่หมอจะบอกว่าถ้าบุตรหลานหรือเขาโตแล้วอ่ะเขาก็ดูแลตัวเขาเองได้เอ่อต่อให้มันอยู่ห่างไกลกันแม่หมอก็ว่ามันอาจจะยังอยู่ในประเทศไทยหรือยังไงมันก็ยังยังอยู่ในโลกใบเดียวกันนะคะ มันเทคโนโลยีมันก็สามารถติดต่อสื่อสารบินไปมาหากันได้แป๊บเดียวอยู่แล้วเนาะ อ่าก็อาจจะไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้นะ อืม หลายๆคนนะอยากจะได้บ้านใหม่อยากจะทำบ้านใหม่ซ่อมแซมบ้านใหม่หาที่อยู่ใหม่เพราะรู้สึก ไม่ไว้วางใจในเรื่องของภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นถ้าคนอยู่ตามเขตชายแดนก็แนวเขตชายแดนก็อาจจะรู้สึกหวั่นหวั่นหวั่นเกรงว่าเฮ้ยมันจะมีการปะทะกันที่รุนแรงไหมคุณอาจจะกำลังคิดหาทางอพยพครอบครัวอยู่แต่แม่หมอมองว่าคุณจะปลอดภัยนะคะคุณจะปลอดภัยนะ อืม ส่วนใครที่ทำงานมันหนักหนักหนักจนสุขภาพอาจจะมีแบบเอ่อปวดคอกล้ามเนื้อปวดหลังปวดกระเพาะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นจุกเป็นจิกอ่ะตลอดเวลามันอาจจะเกิดจากภาวะความเครียดที่คุณทำงานหนักจนเกินไปน่ะเขาบอกว่าก็หาเวลาพักผ่อนนะคะแล้วมันจะดีขึ้น อ่า The Chariot นะคะคุณมีเกณฑ์มีเกณฑ์มีเกณฑ์เห็นไหมไม่บอกว่าคุณตัดสินใจที่จะอพยพโยกย้ายถิ่นฐานจริงๆนั่นแหละ ในที่สุดแล้วคุณอาจจะเลือกที่จะจบจากตรงเนี้ยค่ะมาปั๊บพอละฉันพอกับตรงเนี้ยบางทีอยู่กับตรงเนี้ยคุณรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยมันล้าแล้วคุณทุ่มเทจนจนเต็มที่ของคุณแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะสละเรือลำนี้แล้วไปยังที่อื่นนะคะ แม่หมอก็เห็นบางคนอาจจะไปถึงต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะอาจจะแค่ต่างภูมิภาคก็แล้วแต่หรืออาจจะต่างถิ่นต่างแดนบางคนก็อาจจะ อยู่ต่างประเทศแล้วก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยประเทศบ้านเกิดเมืองนอนก็ได้นะคะหรือประเทศอื่นๆที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณเองก็ได้ แต่เชื่อเชื่อว่าหลายๆคนเกรงเรื่องของภัยพิบัติและเกิดภัยสงครามการปะทะกันนะคะคุณอาจจะเลือกที่จะมีการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นที่มันปลอดภัย อ่าเนี่ย The Temperance มีแต่การโยกย้ายเต็มไปหมดเลยอ่ะ เอาไปว่าก็เตรียมแพ็คกระเป๋านะคะ เอ่อ The King of Swords ในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่าการงานคุณยังมีคงตำแหน่งการงานที่มั่นคงอยู่นะคะถ้าใครทำงานประจำอยู่งานก็ยังมั่นคงอยู่งานก็ยังมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวแม่หมอก็ว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณการเงินมันก็ยังดีอยู่ค่ะโดยเก้าเหรียญมาการเงินมันดีอยู่ เพียงแต่เดือนนี้จะเน้นการตัดสินใจในเรื่องของ การเริ่มต้นชีวิตใหม่การอพยพโยกย้ายถิ่นฐานนะการสร้างบ้านใหม่สร้างครอบครัวใหม่มากกว่าคือมันเหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณต้องละทิ้งจุดเดิมอะค่ะละทิ้งที่อยู่เดิมแล้วไปอยู่ในที่อยู่สถานที่ใหม่ๆนะคะ หรือแม้แต่หรือแม้แต่การงานของคุณอะคุณก็จะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จริงแต่อาจจะต้องมีการอพยพถิ่นฐานไปต่างที่ต่างพื้นที่นะคะสิบถ้วยเห็นไหม สิบถ้วยครอบครัวคุณถ้ามันมีภัยพิบัติหรือเหตุกังวลใจในเรื่องของการปะทะคุณและครอบครัวจะปลอดภัยจะปลอดภัยดีนะคะและคุณและครอบครัวจะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยการเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะอาจจะต่างวัยต่างศาสนากับคุณก็ได้และคู่ของคุณแม่หมอมองว่าเป็นคนที่เอ่อเขาจะมีความชัดเจนกับคุณนะคะเป็นคนที่อาจจะขี้อีโก้ขี้หึงขี้หวงขี้จุกขี้จิกแล้วก็เป็นคนตรงมากๆนะคะคนคนนี้แต่เขามีสถานะการงานและการเงินที่มั่นคงที่จะมาทำให้คุณมีชีวิตครอบครัวที่อยู่อย่างมีความสุขได้นะคะโอ้สิบเหรียญอ่ะจบด้วยสิบเหรียญ เห็นไหมคุณจะได้ที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งบ้านพร้อมที่ดินอะไรที่มันเป็นหลักแหล่งอะค่ะตามความฝันที่คุณอยากจะได้อ่าคุณมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ในเดือนนี้ถ้าธุรกิจที่คุณทำแม่หมอมองว่าจะได้เงินก้อนมาแล้วคุณจะได้ซื้อเคหสถานที่ย้ายไปอยู่ในชุมชนที่มันปลอดภัยชุมชนที่มีแต่คนที่คุณอยู่แล้วมันมีความสุขอะสิบเหรียญอะ อยู่แบบไม่ได้แออัดชุมชนไม่ได้แออัดมากมายขนาดนั้นแต่ก็เป็นชุมชนที่ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าอยู่ในป่าในเขาจนแบบสิบกิโลมีบ้านหนึ่งหลังก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็ยังเป็นชุมชนแบบเหมือนชานเมืองอะเหมือนชนบทชานเมืองอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะ ในเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะอย่างที่บอกว่าหลังจากทะเลาะกันตุ้มตามมาตั้งนานแล้วในเรื่องมรดกในที่สุดเดือนนี้ แบ่งแยกชัดเจนนะคะคุณจะจัดการเรื่องมรดกทรัพย์สินได้มีเกณฑ์จะได้ซื้อหรือขายอสังหา จะได้ขายอสังหาได้เงินก้อนมาและจะได้ไปซื้ออสังหาพร้อมที่ดินที่คุณอยู่แล้วคุณชอบอยู่แล้วคุณสบายใจอะค่ะอยู่แล้วมันมีความสุขและปลอดภัยเนาะเป็นเดือนที่ เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเดือนหนึ่งเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเองนะแต่แม่หมอมองว่าไปแล้วปลอดภัยไปแล้วได้ที่อยู่ดีเจอเจอผู้คนที่ดีสถานะการเงินก็ดีดีเดือนนี้การเงินถือว่าดีมากนะคะอ่าถ้ายังไงก็ยินดีสุขสมกับคุณอ่าในที่นี้ด้วยเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ